ด้วยความที่เรามีหอยต้มนะคะ วันนี้ มันก็ไม่จบที่หอยต้มแล้วค่ะ มันต้องตำน้ำจิ้มนะคะแล้วก็พริกมีอะไรก็ใช้ชนิดนั้นได้เลยนะคะ ที่บ้านมีพริกใหญ่เนาะแล้วก็กระเทียมกระเทียมไทยใครมีก็ใส่ได้นะคะ แล้วก็ ใส่น้ำตาลไปเลยค่ะ อย่าหักโหมนะคะ อย่าหักโหมใจเย็นนะคะ ค่อยๆค่อยๆใส่ค่อยๆปรุงแล้วก็เกลือ นะคะ ตามเลย ย้ำนะคะ มีพริกอะไรใส่ได้หมดไม่ผิดนะคะตำรวจไม่จับ โขลกให้เข้ากันนะคะ ละเอียดมากละเอียดน้อยก็แล้วแต่ชอบเลยนะ โอเค พอใจตรงนี้ ใส่มะนาวเลยค่ะ ขอช่วยขอตัวช่วย ปึ๊บ โอเค เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยเดี๋ยวชิมนะคะ เบื้องต้นใส่ไปเท่านี้ก่อนกะว่าเปรี้ยวแล้วล่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลา โอเค ชิมก่อนนะใจเย็น มาชิมก่อนนะคะ ใส่น้ำต้มสุกได้นะคะ แต่ว่าปาไม่ใส่ ใส่น้ำต้มสุกมันก็จะแบบ น้ำเยอะขึ้น แล้วก็เบาเบาเบารสไปนิดนึง เบาเปรี้ยวได้นะคะ เบาเปรี้ยวเบาเผ็ดได้ แต่ว่าล้ำใส่ขี้เกียจ โอเค ชิมก่อนนะ อืม อันเนี้ยใส่อะไรตามชอบได้นะคะ แต่ขอให้ชิมก่อน นี่แหละ แล้วเราก็ เรียบร้อย ทานได้เลย ไปไปกินข้าวกันค่ะ